ทีเด็ด by แอดมินอั้มครับ สนับสนุนโดยโป๊กเกอร์ ห้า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  สมัครวันนี้รับฟรี สี่หมื่น ชิป รีบไปสมัครกันเลยนะครับ กลับมาแล้วกับทีเด็ดวันนี้ สาม คู่เน้นๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีอะไรกันบ้างไปตามเลยครับ ไปกันที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนาเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ นัดแรกบาร์ซ่าชนะฮือ สองหนึ่ง ครับวันนี้มาเยือนแบบเข้ารอบไปแล้วครับเลเวอร์คูเซ่นเก็บตัวจากนัดบุนเดสลีกาเพื่อมาเล่นในนัดนี้แบบเต็มที่เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้ชนะได้เลยแหละครับเชียร์เลเวอร์คูเซ่นไว้ไม่ผิดหวังทีเด็ดที่สองครับไปกันที่คู่ระหว่างโอลิมปิกอสเปิดบ้านเจออาร์เซนอลเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับอาร์เซนอลวันนี้เลือกไม่ได้ต้องชนะเพียงสถานเดียวมาเยือนด้วยขุมกำลังที่ไม่ค่อยชัดเจนไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับแต่รอบนี้ครับอาร์เซนอลผ่านสบายทุกปีอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาครับเชียร์อาร์เซนอลไว้ไม่ผิดหวังครับท้ายครับเป็นทีเด็ดที่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับไปกันที่คู่ระหว่างดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ใสๆครับถึงแม้ว่าจะมาเยือนก็ตามแต่เชื่อศักยภาพตัวสำรองก็ยังสู้ดินาโมซาเกร็บได้สบายๆครับสองลูกมีแน่นอนครับรอแม้สามสบายใจครับสามคู่เน้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ครับย้ำอีกครั้งครับเลเวอร์คูเซ่นจะไม่แพ้บาร์เซโลนาครับและโอลิมปิกอสจะแพ้อาร์เซนอลแบบยับยับเลยแหละครับดินาโมซาเกร็บจะแพ้บาเยิร์นมิวนิกครับสามคู่ครับย้ำอีกครั้งเลเวอร์คูเซ่นอาร์เซนอลและก็บาเยิร์นมิวนิกแหละครับที่เห็นต่างเช่นไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ตุงตาข่ายเพจแรกในไทยที่อ่านข่าวฟุตบอลให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอ่านเอง กดไลค์ไว้เลยเพื่อติดตามข่าวสารและเกมชิงรางวัลทุกสัปดาห์ หากไม่จุใจดูคลิปย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตุงตะข่าย ดอท คอม และ Official Line ที่ แอทตุงตะข่าย